สวัสดีค่ะ
ค่ะแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านอีกนิดนึงค่ะ
ค่ะ รองศาสตราจารย์ดรสุดาวรรณสมใจนะคะ เป็นผู้อำนวยการโครงการส่งเสริมวิชาการ หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขานวัตกรรมการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ดรอัครมณีสมใจค่ะ รองผู้อำนวยการฝ่ายทรัพย์สินและรายได้ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
วันนี้มาร่วมงานแถลงข่าวในฐานะตัวแทนของสวนสุนันทาเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ วันนี้นะคะสวนสุนันทาก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งให้มาจัดงานเกี่ยวกับ โครงการยกระดับความคุ้มครองสิทธิ นะคะผู้บริโภคนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราถือว่าเป็นความสำคัญเราเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราได้มีโอกาสนะคะมา ร่วมงานกับทางสคบนะคะแล้วเราก็คิดว่างานวันนี้เราตั้งใจจัดนะคะแล้วก็ออกมา แล้วเห็นมี ผู้สูงอายุนะคะมาร่วมงานเป็นจำนวนมากเราถือว่าวันนี้ในการจัดงานก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วเราก็จะทำต่อเนื่องนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางเราตั้งใจทำอย่างเต็มที่นะเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆค่ะ
ค่ะก็ฝาก
เช่นกันค่ะ เช่นกันเหมือนเหมือนเหมือนกันเลยค่ะ ก็หวังว่างานที่จัดขึ้นก็จะตอบสนองผู้สูงผู้สูงวัยค่ะ ในในอนาคตได้ไม่มากก็น้อย แล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ ช่วยเหลือผู้สูงอายุได้มากมากจริงๆค่ะ ก็อยากจะให้ติดตามงานนี้นะคะในอนาคตไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็รอติดตามข่าวในเพจของประชาสัมพันธ์ของเราด้วยนะคะ
สุดท้ายแล้วอยากให้ดรแอนเนี่ยกล่าวขอบคุณแขกที่มาร่วมงานแล้วก็ขอบคุณสคบที่จัดกิจกรรม
ค่ะ ก็ขอบคุณทางสคบนะคะคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคที่มีดำริแล้วก็ได้จัดงานนี้ขึ้นมาถือว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนจริงๆนะคะอันนี้ก็ฝากติดตามในเพจต่างๆทางอีจันด้วยก็ได้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากงานนี้ค่ะขอบคุณค่ะ